ครับคลิปนี้จะมาทดสอบสัญญาณเสียงระหว่าง MG 12XU และก็ MG 12X นะครับ โดยเครื่องปรุงนะครับ ใช้ ขยายตัวเดียวนะครับ ปรับ volume สุดนะครับ แล้วก็ต่อผ่าน Equalizer นะครับ ไม่ได้ต่อผ่าน mix นะครับ เพราะใช้2ข้าง นะครับ ต่อเป็นระบบสเตอร์นะครับ ต่อแบบผ่าน EQ Equalizer นะครับ Equalizer ก็ปรับ เหมือนกันหมดเลยครับเหมือนกันหมดเลย นะครับ แล้วก็ตู้ลำโพงใช้ตู้ลำโพง เสียง low นะครับ เสียงเบสอย่างเดียวนะครับ เป็นซ้ายขวานะครับ ลำโพงฝั่งนี้เป็นของXU นะครับลำโพงนี้เป็นของ X นะครับ คนละฝั่งนะครับสัญญาณต่อแล้วก็ ต่อเข้าลายที่2นะครับ volume gain ก็ปรับตามที่ขีดไว้นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ปรับแบบนี้ EQ ปรับ flat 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 นะครับ volume พร้อมนะครับ XU พร้อมนะครับดูฝั่ง X บ้างนะครับ สัญญาณกดเหมือนกันนะครับ ลืมไปข้างบนนะครับ ตัวนี้กด26 dB กดไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ 80 Hz ปล่อยนะครับ นี่เหมือนกัน 26 dB กดแล้วก็ 80 Hz ปล่อยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น gain เท่ากันนะครับคอมพิวเตอร์เท่ากัน EQ เท่ากัน แล้วก็ ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้2นะครับ ส่วน volume main นะครับ อยู่ที่เลข0ของ Yamaha นะครับ เหมือนกันนะครับ อยู่ที่เลข0นะครับ สัญญาณ gain ก็ไฟ ครับ เท่ากันนะครับ ทีนี้เรามาฟังสัญญาณเสียงกันเลยนะครับ เริ่มที่ XU ก่อนนะครับ จะปรับไปตรงที่ ผมจะปรับตรงที่ค่าที่ 25 นะครับ ตรงสีดำเนี่ยอยู่ที่เลข 25 นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ สีดำนี่อยู่ที่เลข 25 นะครับ ฟังกันเลยนะครับ ว่าแตกต่างกันไหมระหว่าง XU กับ X เฉยๆนะครับ เราเลือกมาเลยเริ่มที่ XU ก่อนนะครับ ไปที่เลข 25 นะครับ
พิเศษผู้สาวหน้าห้านหน้าเวทีจ้ะ เฮ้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  พิเศษมาดามโอเดตด้วย
เราฟัง X บ้างครับ 25 นะครับ
ผู้สาวสบายแดง ช้าช้า ขอบพระคุณสำหรับน้ำยาล้างหัวเม็ดจากมาดามด้วย เฮ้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  ลงมาสาวนานใจอายสั่นอยู่บนเวที ออก
XU บ้างครับ
ถึงบอนถึงเกินถึงอาย มาบำรุงหา จางจางแล้วเทหัวใจ ฝากเสียงลอยไป ขอกอดน้องไว้ทางก่อนลำใจมันยัง นำเธอหอมหอมไอ
ครับผมการทดสอบก็ไม่มีเสียงกลางแหลมนะครับ มีแต่เสียงเบสเสียงโลนะครับ แต่ได้ยินแต่เฉพาะเสียงโลนะครับ เสียงกลางแหลมก็คือต้องผ่านไปก่อนนะครับ ความละเอียดค่อยว่ากันนะครับความใสความ ค่อยว่ากันนะครับ เอามาเป็นเรื่องน้ำหนักเสียงมากกว่านะครับ ทดสอบครั้งนี้นะครับ
ที่คนที่ใช่อยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเที่ยวมาแซว ตกคืนนี้แล้วก็มาสนคนอยู่บนเวทีใจดวงนี้ ทั้งหลังอันต่ออยากไปถามจอจอ จอจอพี่บ้านเธอให้เธอจำแต่เธอเป็นสู่ค่อยค่อยหาจากสีลำก็ได้สีรับเป็นแฟนน้อง
ในความรู้สึกผมนะครับ บอกว่าไม่มีความแตกต่างนะครับ พอเทียบกันปอนต่อปอนแล้วนะครับ ปอนต่อปอนแล้วนะครับ พอเทียบกันแล้วก็คือน้ำเสียงนะผม รู้สึกว่าแทบไม่แตกต่างกันเลยครับ ไม่มีความแตกต่างเลยครับ ในความรู้สึกของผมนะครับ ต้องมาวัดกันที่เสียงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเสียงกลางผมไม่มี ผมลองแค่ตู้เสียงเบสนะครับ จะได้ฟังเฉพาะน้ำหนักเสียงเบสเสียงโลนะครับ ผมก็ขอจบการทดสอบเพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณครับ